สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในวันที่ 24 มิถุนายน 2565 นะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงเกือบบ่าย2แล้วนะครับ บ่าย2ในหน้าจอนะครับ ประเด็นก็คือว่าเราดูแนวโน้มทั่วไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีเขียวๆนะครับ แรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720P นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปกะเก็งจากวอลุ่มของนักลงทุนต่างประเทศอย่างที่เราเคยทำหรืออย่างที่เราเคยดูกันนะครับ ว่ามันจะมีแนวโน้มใดๆนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูนะครับ ราคาเซ็ตวันนี้ยังคงบวกนะครับ บวกไป 7.29 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,564.90 จุดนะครับ ก็อัปเดตราคาเซ็ตกันนะครับ ช่วงนี้จากเมื่อวานลงไปนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ตีฟื้นกลับมาเป็นเขียวนะครับ ลักษณะของเซ็ตก็มีขึ้นขึ้นลงลงครับ เราเรียกว่าการผันผวนนะครับ ก็ลักษณะของดูที่ราคาน้ำมันนะครับ WTI กับ Brent Spot ก็ผันผวนเช่นเดียวกันนะครับ ยืนอยู่ที่100กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แต่แล้วราคาทองก็ขึ้นขึ้นลงลงเช่นเดียวกัน แต่วันนี้รู้สึกจะบวกนะครับ ก็อยู่ที่ 1,823.23 จุดนะครับสำหรับราคาทองนะครับทุกคนครับ ทีนี้เราก็จะไปดูเมนู NVDR นะครับ ก็คือการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ของเมื่อวานนี้เวลา 19 นาฬิกาแต่เรามาอัปเดตวันนี้แล้วก็มาลองไล่เลียงดูเครื่องมือ แล้วก็ดูจังหวะของเขานะครับ ก็คือดูจากสถานภาพจริงนะครับ หลังจากที่มีวอลุ่มเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในทุกๆวันก็จะสรุปเวลา 19 นาฬิกานะครับ แต่วันนี้เราก็มาดูในช่วงบ่ายๆเพื่อจะวางแผนในการเทรดในวันถัดไป เพราะว่ามันจะมีการเหลื่อมล้ำเวลานะครับ ผมก็มองแล้วว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ไม่ได้ว่าเรารู้เราจะต้องมารีบพูดก่อนเลย บางทีเราก็ต้องมาดูครึ่งวันหลังของวันทำการในวันถัดไปก่อนนะครับ ว่าจังหวะแนวโน้มมันเป็นไปตามอย่างที่เขาเข้าหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ PSG นะครับ เมื่อวานนี้เขาเข้าไป 22 ล้านนะครับ ก็หมายว่าเขาเข้าไปเมื่อวาน 22 ล้าน แล้ววันนี้ในขณะที่เซ็ตเปิดบวกนะครับ เขาจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มเปิดขึ้นมามากกว่าเดิมครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้มีการย่อตัวลงไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเปิดเป็นสีเขียวนะครับเขาเปิดมากระโดดเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อวานก็หมายว่าเราก็เรียนรู้จากประวัติที่แล้วมานะครับ คือหมายว่าถ้าเปิดกระโดดเป็นสีเขียวในวันถัดมาราคาก็จะพุ่งขึ้นมากกว่าเดิมครับ ราคาก็เลยสูงมากกว่าเดิม แล้วประเด็นก็ตรงกับนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูด้วยตาเปล่ายังไม่ใช้เครื่องมืออะไร ก็เห็นว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.07 นะครับ ซึ่งนักทุนต่างประเทศนี้นิยมเข้าหุ้นขนาดเล็กของเมืองไทยนะครับ ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวที่เขาเข้านี่ตัวเยอะๆที่เขาเข้านี่ก็จะมีราคาใกล้ๆบาทเดียว หรือไม่เกิน 3 บาท หรือไม่เกิน 4 บาทนะครับ อย่างมากก็ 18 บาทนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นครับ เพราะนั้นเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับจาก indicator ที่เราจะใส่เข้าไป ที่เราใช้ประจำนะครับก็มี Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี Moving Average แล้วก็มี Volume มี RSI บ้างนะครับ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พวกนี้ก็จะบ่งบอกว่าจังหวะของขึ้นลงนั้นเป็นยังไงนะครับ ใส่ผิดเราก็ต้องกดที่ช่องใหญ่ก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็โชว์ขึ้นมาแล้วอันนี้เรายังไม่รู้ว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะต่ำสุด จังหวะไหนเป็นจังหวะสูงสุดนะครับ คือในการเก็งกำไรของเราก็คือ เราจะเข้าที่ linear regression ต่ำสุด แล้วเราก็จะกัดฟันทนถือให้มันถึง linear regression สูงสุดนะครับ คือการทำกำไรนะครับ ก็คือตัวที่เป็น linear regression นะครับ เราก็กดเข้าไป มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัว linear regression ที่เราจ้องเข้ากำไรก็คือว่าเราจะจ้องเข้าที่ราคาต่ำสุด คืออยู่เส้นด้านล่างนี้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือ เราก็จะเข้าแถวๆที่มันอยู่ด้านล่างแถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะจ้องทำกำไรนะครับ แล้วก็พอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อมันเข้าต่ำสุดตรงนี้ ราคามันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ sideway กลับขึ้นมาด้านบน แล้วก็ sideway ขึ้นไปสูงสุดของตัว linear regression นะครับ จากจุดต่ำสุด มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ก็จะมีการขึ้นมีการลงนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ด้านบนสุดนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันต้องไปอย่างนี้นะครับทุกคนครับ เมื่อมันไปที่สูงสุดปุ๊บเราก็ขายทำกำไรที่จังหวะสูงสุดนะครับ อันนี้คือการเขาเรียกมีการอดทนครับอดทนอดกลั้นนะครับ เพื่อรอจังหวะให้ ราคาไปที่สูงที่สุดเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ก็คือจังหวะที่ทำกำไรสูงสุดนะครับ ในหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมาเราต้องมองย้อนกลับไปนะครับทำไมเราต้อง รอจังหวะต่ำสุดสูงสุด อันนี้เราก็ต้องมาอธิบายกันก่อนนะครับว่า ทำไมเราถึงต้องไปรอจังหวะสูงสุดต่ำสุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับ ราคาหุ้นนะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ต่อเมื่อ มันอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ คือกรอบบนสุด อันนี้กรอบล่างสุดนะครับ มีกรอบบนสุด แล้วก็มีกรอบล่างสุดนะครับของตัว linear regression นะครับ จะณจุดจุดหนึ่งนะครับ ราคากับเวลามันจะสัมพันธ์กัน แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด ที่จุดสูงสุดก่อนที่มันจะไหลลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดก็คือจุดที่ต้องเข้าทำกำไรนะครับ เมื่อเข้าทำกำไรเสร็จราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็เป็นจุดที่ทำขายทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเราหาจุดที่ต่ำสุดตรงนี้นะครับ เราดูว่ามีหุ้นตัวไหนที่เป็นจังหวะที่ต่ำสุดตอนนี้ เราก็ ไปหาที่เข้าราคาตรงนี้นะครับ จะดูว่าจังหวะราคาของมันมันจะมาผนวกกันจริงๆนะครับ เห็นไหมครับว่า จังหวะก็คือว่ามันลงมาต่ำสุด หรือว่ามันเข้าไปอยู่ในกรอบของ linear regression เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด แล้วเมื่อไหร่ที่มันขึ้นสูงสุด มันก็จะหาจังหวะที่มันลงต่ำสุด เมื่อมันลงที่จุดต่ำสุดปุ๊บ มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดนะครับ เมื่อมันดีดขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดเสร็จ มันก็ต้อง sideway down ลงมาในที่สุดนะครับ มันก็ sideway down ลงมานะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าที่จังหวะต่ำสุด แล้วขายออกเมื่อมันจังหวะสูงสุด ก็เป็นเส้นเส้นเหมือนเขตแดนเอาไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงมา ในจุด linear regression ด้านล่างนี่นะครับ ท้ายยังไงคุณก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดด้านบนครับคุณจะต้องมาที่จังหวะสูงสุดด้านบนครับ แล้วเมื่อคุณมาที่ด้านบนเสร็จ คุณก็ต้องลงมาที่ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะทำกำไรของเราก็คือซื้อเมื่อมันลงต่ำแล้วก็กัดทนถือไปจนถึงจังหวะสูงสุดที่มันขึ้นไปถึงจังหวะสูงสุดเข้าใจใช่ไหมครับ หมายว่าเราอยากได้กำไรจากหุ้นหุ้นหนึ่งเนี่ยเรามาจับการขึ้นการลงของราคาของมันเนี่ยเราก็ต้องดูว่าตอนนี้มันต่ำสุดหรือยัง ถ้ามันต่ำสุดเราก็เข้าซื้อ แล้วก็รอกัดฟันทนถือรอจนกว่ามันจะไปที่จุดสูงสุดนะครับ แล้วตัวไหนเราจะบ่งบอกว่าคือจุดต่ำสุด และตรงตัวไหนคือจังหวะสูงสุด ก็คือดูจากเส้น linear regression นะครับ บนสุดก็คือส่วนด้านบนสุดนะครับ ส่วนล่างสุดก็คือจุดที่ท่านต้องรอเข้าจุดด้านล่างสุดนะครับ ด้านบนสุดก็คือจากจังหวะทำกำไร ล่างสุดก็คือจังหวะ ซื้อทำกำไรนะครับ บนก็คือขายทำกำไร ล่างคือซื้อนะครับก็อยู่แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้น ตัว PSG นี้ก็คือ เป็นจังหวะให้เราทำการ ถ้าเกิดท่านก็คือต้องซื้อตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือซื้อตั้งแต่ราคาตอนแถวแถวที่ก็อยู่ด้านล่างสุดนี่นะครับเมื่อท่านซื้อแถวราคาแถวนี้เสร็จปุ๊บท่านซื้อจากจุดที่ก็อยู่ล่างสุดนี่ ท่านก็กัดฟันทนถือนะครับ ให้มันถึงจุดสูงสุดนะครับ ให้มันถึงจุดสูงสุด ท่านจึงค่อยขายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ก็จะเป็นจุดล่างขึ้นไปจุดบนนะครับสำหรับ PSG นะครับนักทุนต่างประเทศก็เข้านะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นจังหวะให้เราถือทนถือ รอให้กำไรมันเกิดขึ้นมาก่อนนะครับกำไรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression นี่คือจังหวะนะครับ เราใส่ indicator ตัวอื่นเข้าไปเพื่อเป็นดูความเป็นมาตรฐานของมันนะครับว่ามันเป็น จุดมาตรฐาน หรือยังหรือมันเข้าถึงจุดหรือยังนะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าจุดมาตรฐานของเขาก็คือ MACD ขึ้นไปอยู่เส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็มี volume เข้าภายในประเทศเข้านะครับ เราก็ดู volume ภายในประเทศเข้า ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ภายในประเทศนั้น มีการออกนะครับแต่เมื่อวานเข้านะครับก็มีการย่อตัวนะครับวันนี้นะครับแต่ถ้า ลักษณะของศาสตร์แท่งเทียนก็คือถ้ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างครับหมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีราคากระโดดเปิดขึ้นสูงกว่าเดิมหรือเท่าเดิมหรือ sideway ไว้ด้านข้างนะครับก็ทุกคนก็กรุณาจดจำนะครับ ในศาสตร์แท่งเทียนด้วยนะครับ ก็ลองค้นดูนะครับในศาสตร์แท่งเทียนนะครับอันนี้เราก็จะเห็นจังหวะของเขาขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ทำกำไรได้ดีนะครับแต่ประเด็นคือเขา มีจังหวะ sideway down นะครับก็ให้ถือให้ทำกำไรระยะสั้นนะครับเพราะจังหวะเขา sideway down ลงมานะครับ ถ้าเกิดท่านชอบหุ้น PSG นี้ท่านก็ต้องขายทำกำไรแล้วก็ออกแค่นั้นเองนะครับ ก็อย่าถือนานนะครับ อันนี้ก็เป็น PSG นะครับ ถัดมานะครับเราจะดู หุ้นตัวนี้ที่กำลังแนวโน้มกำลังมานะครับก็คือ WHA นะครับหลังจากที่เปิดประเทศเปิดต่างๆเปิด ถอดหน้ากากนะครับ ต่างประเทศเดินทางเข้าได้โดยสะดวกนะครับตัวนี้ก็เริ่มจะกลับมานะครับตัว WHA นะครับ ก็ดูว่าตอนนี้จังหวะของเขาก็คือหลังจากที่เขา ต่ำสุดนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆสวิงขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วเขาก็ค่อยๆกลับลงมาที่จุดใกล้จะต่ำสุดเขาก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงตรงเส้นด้านบนที่เป็น linear regression ก็ต้องขายนะครับตัวนี้เป็นจังหวะ sideway down เช่นเดียวกันครับนี่เป็นหุ้นจังหวะ sideway down นะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำการขายระยะสั้นๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ที่ linear regression ที่ linear regression ด้านบนสุดนะครับท่านก็ต้องทำการขายนะครับ เนื่องจากว่า volume นักต่างประเทศนั้นเข้านะครับแต่ volume ชาวไทยนั้นขายออกนะครับ แล้ว MACD เนี่ยยังอยู่ห่างจากสัญญาณเพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงกด sideway down ลงมานะครับก็ตัวนี้ก็จะทำกำไรสั้นๆนะครับหมายว่าดีดขึ้นไปชนด้านบนสุดถ้าเกิดไม่มี story ต่อไปก็อาจจะหักเห sideway ลงมาก็ได้แต่ประเด็นนี้ก็คือว่าหลังจากที่เขามีการกลับมาเปิดเมืองกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเปิดประเทศกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ต้องมองกันใหม่นะครับว่าทีนี้ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป หรือเขาจะไปอย่างนี้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูระยะยาวกันออกไปนะครับ ก็แต่ว่านักทุนต่างประเทศเริ่มเข้ามาสะสมแล้วนะครับเข้ามาสะสมนั่นก็หมายความว่า ในเร็วๆวันนี้เขาจะมีโอกาสที่จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับเวลาเขาดีดพุ่งก็ พอเขาเข้ามาแตะเส้นสัญญาณปุ๊บราคาเขาพุ่ง พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาเขาพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ต้องดูว่ามีเส้น200วันอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะครับก็คือต้องดูจาก moving average นะครับ เราก็ใส่ moving average แล้วก็แก้ไข เป็น200วันนะครับ200วันเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวจะได้เห็นชัดเจนครับ ก็ออกมาก็เป็นตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่ออยู่ใกล้เส้น200วัน แน่นอนมันต้องพุ่งพุ่งมาแล้วก็มีการ test นะครับ เขาจะต้องพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีการทดสอบคือพุ่งขึ้นมาชนเส้น200วันก่อนจะดีดกลับลงไปแล้วก็พุ่งขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับในหุ้นของตัว WHA นะครับอย่าเพิ่งเชื่อทาง channel นี้นะครับทุกคนครับอย่าเชื่อจนกว่าท่านจะรอเห็นกับตาตัวเองนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่านะครับ อย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ใช้ใจที่มีความอคติมองมองมันไว้ก่อนนะครับ คือถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ดีเราต้องมีใจอคติก่อนไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็น ลงทุนให้ได้กำไร ทุกคนจะต้องมี mindset แล้วก็คิดบวกนะครับ ก็คิดไปในทางที่ดีและคิดบวกนะครับ แตกต่างกันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีข้อ สลับซับซ้อนแล้วก็มุมมองที่แตกต่างกันนะครับแต่ยังไงทำยังไงก็ได้ให้เราได้กำไรนะครับ มองยังไงก็ได้ให้เราก็ได้กำไร เพราะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะขึ้นไปชนเส้น200วันแล้วลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ ต้องทนรอนะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ จากนะครับราคานะครับกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสำคัญครับ เมื่อมีราคาแล้วก็ต้องมีเวลารอจังหวะเวลาครับให้มัน sideway ขึ้นไป sideway down ลงมานะครับ เราก็เลือกเข้าให้ถูกจังหวะก็คือเข้าจังหวะที่ต่ำสุด แล้วก็รอขายเมื่อจังหวะมันไปที่ linear regression บนสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ 2 ตัวแล้วนะครับถัดมาอีกตัวหนึ่งครับ BWG นะครับเป็นจังหวะใด BWG ก็โผล่พ้นเส้น2ร้อยวันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังยืนเหนือ เส้น Signal นะครับ MACD อยู่เหนือเส้น Signal มี volume เข้านะครับ แต่ volume ชาวไทยนั้นก็ออกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าราคาพุ่งขึ้นไปสูงและทำ new high นะครับเขาก็ต้องมีการขายทำกำไร แล้วก็ค่อยๆ sideway down ลงมา sideway down ก่อนที่ก็จะลงมา จุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็รอเข้าที่จุดต่ำสุดอีกรอบหนึ่งครับ ก็ทุกคนก็ใจเย็นๆไม่รีบร้อนนะครับ เพราะเราจะทำกำไรนะครับสำหรับ BWG นะครับ สุดท้ายยังไงมันก็ต้อง sideway down ลงมาที่ชนเส้น2ร้อยวัน ตัวนี้มีเส้น2ร้อยวันคาดกลางอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ลงมาต่ำเลยนะครับ เขาจะลงมาชนเส้น2ร้อยวันก่อนนะครับ เขาจะดีดดีดขึ้นไปหนึ่งรอบก่อนที่จะเด้งลงมา แล้วค่อยลงต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเขาจะไม่ลงมาต่ำเลยก็ได้นะครับ เขาก็จะลงมาชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็sideway ออกด้านข้างไปครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แนวโน้มก็คงจะเป็นเช่นนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราอยากรู้เราก็เปิด time frame week นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่เปิดให้ท่านดู เพราะว่า เอาไว้ให้ท่านไปทำการบ้านด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ ไปลองไล่ลองหา story ดูนะครับว่าตัว BWG นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูนะครับทุกคนครับใช้ตัวนี้โปรแกรมตัวนี้ก็คือ S Pen Mobile นะครับ ก็ มีในโบรกเกอร์ อยู่ในบางกอก Bangkok นะครับ ของกรุงไทยไอของกรุงเทพแล้วก็ของตัวหยวนต้านะครับ แล้วก็ของ น่าจะเป็น2โบรกนี้นะครับที่ใช้งานนะครับของตัว Aspenmobile นะครับมีได้ทั้งใน iOS แล้วก็ทั้งใน Android นะครับ search หาก็ติดตั้งได้เลย ใช้งานฟรีถ้าเกิดท่านมี Account ของ2โบรกเกอร์นี้นะครับ ก็คือ Yuanta กับของตัว s p e n ของตัว Bangkok Bank นะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็ลองไปหาใช้ดูนะครับว่าถ้าเกิดท่านไม่มีท่านก็ใช้ Trading View นะครับแอปของ Trading View นะครับมันก็มีทั้งใน iOS แล้วก็มีทั้งใน Android นะครับก็ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วท่านก็ Register แล้วก็ ใช้สมัครต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ลอง apply ดู มันก็จะมีเครื่องมือ หลักๆที่เราใช้ตอนนี้ก็มี Linear Regression แล้วก็มี Bollinger Band นะครับ ก็เรียกใช้งานได้เลย ไม่ต้องไป advance อะไรนะครับก็เรียกใช้งานตรงตัวอย่างที่เราใช้รางวัลที่นี้ที่ท่านได้มองดูนะครับ ถัดมานะครับเข้า ราคาเข้าต่างๆนะครับ เข้า PSG นั้นอยู่ที่ 22 ล้าน เข้า WHA ที่ 13 ล้าน แล้วเข้า BWG ที่ 11 ล้าน มาทาง IRPC นี่เข้ามาล่าสุดก็ที่ 8 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ค่อยๆสวิงสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ตัวนี้ก็คือหลังจากที่เขาลงมาต่ำสุดเสร็จปุ๊บนะครับ ลงมาต่ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขามีเส้น200วันอยู่ตรงนี้ ก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมา ชนทดสอบเส้น200วันนะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมาอีกรอบ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ จริงๆ มันเป็นลักษณะตายตัวหรือ basic พื้นฐานนะครับของการเจอเส้น200วัน ถ้าไม่สามารถพุ่งพ้นไปได้นะครับ ก็จะดีดลงมานะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ถ้าดีดกลับขึ้นไปหนที่ 2 นี้ต้องพุ่งพ้นเส้น200วันนะครับประมาณนี้มันมี condition ของมันอยู่นะครับ ก็ดูจากจังหวะของ MACD ก็ยังคงอยู่ห่างจากเส้นสัญญาณนะครับ แม้ว่ามีvolume เข้านิดหน่อยนะครับ ราคาก็sideway ด้านข้างนะครับ เป็นจังหวะ sideway ด้านข้าง จึงค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วันนะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่านักทุนต่างประเทศนี่เข้าสเปซสปะแต่ประเด็นคือเขาเข้าหุ้นที่มีราคาเล็กๆน้อยๆเบาๆนะครับ หลังจากที่เข้าบ้างเอาเงินทุนออกกลับคืนไปบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับตัว True นะครับขึ้นลงตามราคาของ SET นะครับ ตัว True นี้ขึ้นลงตามราคา SET SET วันนี้บวกราคา True ก็ต้อง ดีดกลับขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นจังหวะของเขานะครับว่าเขา ทำตัวคล้ายๆเซตนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดเซตขึ้นเขาก็บวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ คือถ้าเซตพาขึ้นเขาก็ขึ้นนะครับ แต่เขาก็มีการระแวดระวังตัวเองนะครับ รักษาราคา sideway มาด้านข้าง แต่จริงๆแล้วตัว True นี่คือ น่าสนใจที่ในการที่จะเก็บไว้ในพอร์ตเพราะอะไรครับ เพราะจังหวะเขาดูจังหวะของเขานะครับเขาค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า scope ของเขาก็คือเขา sideway down นะครับ scope เขา sideway down ในขณะที่ตัวเขาเองมีราคาค่อยๆยกสูง ยก high ยก low ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็หมายว่าเขาก็จะเปลี่ยนแนวของตัว linear regression ให้ไป sideway up นะครับ แล้วราคาก็จะไปที่ 5 บาท 6 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4 บาทนะครับ 4.73 นะครับ ก็เหมือนกับลงมารับ คนที่ตกรถในรอบก่อนนะครับ 4.73 แล้วก็จะสวิงขึ้นไปที่ 5 บาท ไปที่ 6 บาทนะครับถูกนะครับ หลังจากที่เขาควบรวมกับ DTAC คาดคะเนน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ หลังจากที่ True กับ DTAC ผูกมัดนะครับ เข้าประตูวิวาก็ ผลปรากฏว่าก็จะมี เพิ่มทุนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้กำไรกันมโหฬารขึ้นไปครับราคาก็จะออกมาใหม่ก็ กลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง AIS ก็กำลังหาทางคัดค้านนะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ ตอนนี้นักทุนต่างประเทศก็ยังคงเข้า True นะครับ True ก็ วันนี้ก็ 7 ล้านนะครับ ตัวหนึ่งนะครับที่เข้าแล้วก็เป็นจังหวะผิดหรือเปล่านะครับ GRAND นะครับ คือเข้าแล้วราคาก็ยิ่งตกลงนะครับ ในเดิมทีเนี่ยเขาเข้าเพราะ เห็นว่าราคามันกำลังจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ นี่นะจังหวะที่เขาเข้านะครับคือจังหวะ2วันก่อนนะครับ จังหวะเข้า 2 วันก่อนนะครับพอเข้าไปจังหวะ 2 วันก่อน คิดว่าราคาจะไปที่ขึ้นไปข้างด้านบน แต่ปรากฏว่ายังไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับแล้วราคา เซ็ตลงมา แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ราคามันเป็นแบบ doji แบบนี้ก็หมายว่ากำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นเลย ชนเส้นข้างบนหรือว่าจะพุ่งลงข้างล่างเลยนะครับ ของ GRAND นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.020 นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรมโหฬารนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเขาดีดพุ่งขึ้นไปได้ แต่ประเด็นก็ของเราก็คือเราบอกว่า แน่นอนว่าถ้าเป็นจังหวะนี้มันจะต้อง sideway ลงมาตรงนี้แน่นอน เราก็ต้องรอรับที่ประมาณ 0.16 นะครับ เพราะนั้นตัวนี้เป็นจังหวะที่ให้ทำกำไรนะครับ ทุกคนครับ ก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาที่ 0.16 ปุ๊บเราต้องรีบเข้ากันก่อนนะครับ ตรงนี้คือจังหวะที่เข้านะครับ เราจะไม่สนว่าจะมีกำไรจากใครมันจะมี volume จากใครหรือไม่มี volume จากใครนะครับ พอมาเข้าที่ 0.16 นี่คือจังหวะที่จะทำกำไรจาก 0.16 มันก็จะวิ่งขึ้นไปที่ 0.23 ครับถือว่าเป็นกำไรมากมาย แล้วพอมาที่ 0.23 มันจะใกล้เส้น200วัน ก็จะวิ่งทะลุขึ้นไปชนเส้น200วัน ชนเราก็ต้องรีบขายตรงที่มันชนนะครับ คือมันพุ่งไปชนเมื่อไหร่เราต้องรีบขาย เพราะว่าสุดท้ายมันจะดีดกลับลงมาครับ มันชนเส้น200วัน มันจะดีดสวิงกลับลงมา swing down ลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุให้ เราต้องมองเส้น2ร้อยวันด้วยนะครับสาเหตุหลักที่ทำไมเราถึงต้องใช้ indicator เส้น2ร้อยวันนะครับก็คือ moving average 2ร้อยวันนี่นะ มันจะเป็นตัวกันขวางจังหวะแรกของการขึ้นไปนะครับการขึ้นครั้งแรกนะครับจะไม่ค่อยผ่านนะครับ มันก็จะมาผ่านการขึ้นครั้งที่ 2 ครั้งที่3นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะตายตัวจังหวะ ของแต่ละ indicator นะครับ ก็ดูเอาไว้นะครับสำหรับแกนราคา 0.20 นะครับเข้ามา 7 ล้านนะครับก็ทุกคนก็พิจารณาดูนะครับว่าจังหวะ ก็คือตอนนี้เขากำลังจะพยายามดีดตัวขึ้นไปให้ได้นะครับก็สร้าง doji นะครับ เพื่อบอกว่ากำลังตัดสินใจจะพุ่งขึ้นนะเว้ย ให้ทุกคนเตรียมตัวไปพร้อมกับเรานะอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเราไม่เมื่อมันจังหวะใหญ่ๆของมันไม่ใช่อย่างนี้นี่จังหวะใหญ่ๆของมันก็คือเมื่อขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นรอจังหวะที่มันมาต่ำสุดก่อนดีไหม เพราะไม่งั้นมัน จะไปขึ้นก่อนจังหวะต่ำสุดเนี่ยมันไม่ได้เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็คือว่ายังไงคุณก็ไม่ขึ้นแน่นอนถึงแม้ว่าคุณจะมีวอลลุ่มมากมายเท่าไหร่ แต่ราคามันคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอที่จังหวะที่ sideway down ลงมา แค่นี้เองนะครับทุกคนครับก็คือรอจังหวะที่มันลงมาต่ำสุดก่อนครับ โอเคนะครับก็ดูมาทั้งหมดนะครับ มีที่น่าสนใจก็ อีกตัวหนึ่งแล้วกันครับอีก True I Q U นะครับ U ก็เป็นจังหวะที่ ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ขึ้นไปนะครับ เดิมทีเข้ามาถึงตรงเส้นด้านล่างแล้วนะครับคือจุดตรงนี้นะครับ มาแหมะไว้ที่ด้านล่างเสร็จทีนี้เขาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ แล้วเพื่อไปชนเส้น2ร้อยวันที่มันกำลัง วิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับคือเส้น2ร้อยวันมันจะเป็นเส้นแปลกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้ๆกันมันจะดูดราคาขึ้นไปนะครับ มันจะพยายามดูดราคาขึ้นไปขอให้เราสังเกตดูให้ดีนะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับอย่างหุ้น เนชั่นนะครับ มันขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับเมื่อมันใกล้เส้น2ร้อยวันเมื่อไหร่ดูดขึ้นไปชนแล้วก็สวิงตัวลงมานะครับอันนี้คือยกตัวอย่างของเนชั่นนะครับ ให้เห็นว่าจังหวะการขึ้นไปของเส้น2ร้อยวัน โอเคนะครับเส้นตัว U นี้ก็มีหลายตัวที่กำลัง จะพุ่งชนเส้น2ร้อยวันนะครับตัวนี้ ก็ระยะทางก็อีกประมาณสัก 2-3 วันข้างหน้าไม่ใช่ 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ประมาณภายใน2อาทิตย์ก็แล้วกันนะครับว่าจะมีโอกาสชนหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่านักทุนต่างประเทศเริ่มเข้า สะสมแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นหุ้นส่งออกนะครับหุ้น เกี่ยวกับฟู้ดนะครับเป็นหุ้นส่งออก ตัวนี้ก็คือมันจะต้องทำการ sideway ไปด้านข้างนะครับ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับเพื่อ ตามแนวของการขึ้นไปของตัว linear regression นะครับแล้วก็ยังอยู่ห่างจากเส้น2ร้อยวันนะครับตัวนี้ถ้ามันลงมานะครับมันก็จะ sideway ลงมา ชนเส้น200วันมันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับก็เป็นทำนองนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ชนเส้น200วันมันก็จะต้องสวิงตัว ตรงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่เหนือเส้น MACD นะครับก็พร้อมที่จะขึ้นได้ต่อนะครับถึงแม้มันจะค่อยๆโค้งลงมาเพื่อจะลงมาต่ำ ลงมาทางนี้นะครับ ก็จะมาชนเส้น200วันแล้วก็สวิงตัวขึ้นไปตัว TFG ก็ยังคงถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสะสมเพราะมันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปครับให้จัดไว้อยู่ในหุ้นที่เก็บไว้ในพอร์ตหรือเก็บไว้ใน favorite นะครับเพื่อ ช่องทำกำไรนะครับในจังหวะที่มันลงมาแล้วเราก็เข้าซื้อนะครับแล้วเราก็ถือขึ้นไปให้ทำกำไรแล้วก็ถึงจุดสูงสุดเราก็ค่อยขาย พอสุดท้ายมันก็จะต้องลงมาตาม กฎของ ขึ้นการขึ้นการลงของวงจรชีวิตหุ้นนะครับ เราก็ต้องทำใจนะครับอย่าไปยึดถืออย่าไปยึดติดกับหุ้นมันนะครับอย่าไปซื่อสัตย์หรือไปถือครองหรือว่าไปหลงไหลว่าฉันเคยได้จากตัวนี้10เด้ง20เด้งฉันก็จะถือมันไปอย่างนั้นแหละ จะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอนาคตจะเกิดยังไงขึ้นฉันจะเป็น VI ฉันตั้งธงว่าฉันจะเป็น VI ฉันจะมีเงินเป็นพันๆล้านเหมือนท่านด็อกเตอร์เก่าๆที่ เป็น VI นะครับเป็น อย่างนู้นอย่างนี้ คือมันไม่เหมือนกันนะครับสภาพแวดล้อมในการเล่นนะครับในทุกๆวันนี้ การสั่งซื้อสั่งขายมาอยู่ที่หน้าจอนะครับอยู่ที่มือคุณสั่งนะครับมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปนั่งรถเมล์เพื่อไปขอดู ดูความเป็นไปดู fundamental เดิมๆใน อยู่ใน เรียกนะอยู่ในกลุ่มอยู่ในอะไรพวกนั้นคือมัน ต้องเปิดออกมายากอะไรพวกนี้ ต้องไปเสียเงินไปขอซื้อไปดูนู่นดูนี่นะครับแต่วันนี้ คุณแค่เปิดอยู่ที่หน้า ของคุณเองแล้วก็อยู่ที่บ้านคุณเองด้วยแล้วก็สั่งซื้อสั่งขายออกมาจากในบ้าน ตามไปแล้วก็คือประเด็นคือว่า มันคงไม่ทำกำไรได้ยากขนาดนั้นมันคงไม่ให้กำไรได้มากมายขนาดเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นท่านต้องพิจารณาและเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันในยุคใหม่ๆต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับกับยุคใหม่ๆนะครับต้องปรับตัวให้ทันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะเพียงพอเท่านี้นะครับไว้ ยังไงก็เราจะมาทบทวนกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะครับถึงข้อความถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ก็ฝากไว้ให้กับเราให้คิดนะครับ ให้เราคิดเยอะๆนะครับเพราะว่าใช้ความคิดดีกว่าไปลงแรงลงอะไรพวกนั้นนะครับ ใช้ความคิดเมื่อคิดได้เยอะคิดทบทวนได้เยอะกว่าก็ยิ่งกำไรได้มากกว่านะครับ ทำกำไรจากความคิด มันง่ายกว่าทำกำไรด้วยการแบกไปด้วยการหามนะครับ แต่ถ้าเราคิดก่อนคิดเยอะๆนะครับคิด เยอะๆคิดหลายช่วงชาคิดไปคิดมาคิด จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมันก็จะมีมันจะแกะรอย ของอาการฆาตกรรม ก็คือมัน คือมันจะเป็นจังหวะของคล้ายๆเราต้องเป็นโคนันเมืองไทยนะครับจะได้รู้ว่าการฆาตกรรมที่ผ่านมานั้น มันมีร่องรอยมีการทิ้งร่องรอยไว้สม่ำเสมอนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ราคาหุ้นมันก็จะมีร่องรอยเก่าๆนะครับ ให้ดูนะครับ ร่องรอยเก่าๆยิ่งชัดเจนกว่านะครับร่องรอยเก่าๆมีการฆาตกรรมอย่างงู้นอย่างนี้ มันขึ้นสูงสุดเท่านู้นเท่านี้มันลงต่ำเท่านั้นเท่านี้ มันเป็นจังหวะของการขึ้นการลงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันก็คือแนวทางของการ ขึ้นลงของราคา เปรียบเสมือนการฆาตกรรมที่มันมีมาแล้วก็ทิ้งร่องรอยให้กับนักสืบโคนันได้ทำการสืบค้นหาข้อเท็จจริงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ นักโคนันทุกท่านด้วยนะครับให้ท่านได้ ค้นคว้าแล้วก็ตีแผ่ออกมานะครับ ให้ เห็นภาพในอนาคตนะครับตัวนี้ก็อาจจะไซด์เวย์ลงมานะครับ นิดหน่อยก่อนจะเด้งขึ้นไป ก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับให้เห็นภาพนะครับ คือทุกอย่างมันต้องใช้จินตนาการนะครับทุกคนครับจินตนาการสำคัญนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ให้ทุกคนทำกำไรให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกคนได้กำไรจริง ๆ นะครับ ก็สู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ